ครับที่เดี๋ยวไป นี่11ลูกโอ้ นู่นปูไปดูปูอยู่นู่น นี่ มาดู จะใส่ในนี้เลย ใส่ถุงนี้นะ โอเคไม้ก็ใส่ในนี้เลย เดี๋ยวใช้ไปใส่เหยื่อที่นู่น ใช้ใส่เหยื่อที่ทุ่ง เตรียมของอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเดินทางไปที่ หาดใหญ่ครับที่ผมเคยหาหอยประจำนะครับไปวางใส่จุดนั้นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องขับรถไปประมาณสัก2 กิโลครับท่านผู้ชมโอเคมาคอยลุ้นคอยชมกันนะครับว่าวันนี้ จะได้ปูสักกี่ตัว11ลูกครับเนี่ยครับ ของพร้อมเลยนะครับนี่ โอเคจะไปด้วยแต่ไปไม่ได้ไกลเกินนะค่อยไปนะ โอเค ไปเจอกันที่ชายหาดครับไป อุปกรณ์เตรียมพร้อมแล้วนะครับนี่ เดินทางไปสู่ ชายหาดไปวางไฟประจำนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าหมานไม่หมานนะครับวันนี้แต่ก็โอเคครับก็ชิ้นแรก ที่แรกได้ไปแล้วเมื่อวานนะครับลูกแรกเดิมลูกแรกได้ไปแล้ว เดินไปไหนอัน อ๋อ ผ่านหมู่บ้านปากคลองไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ 9เกาะหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับ ผ่านปากคลองไปที่ผมไปหาหอยตลอดนะครับท่านผู้ชมที่เคยไปทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับ นี่ ไม่ได้แวะซื้อน้ำนะครับเพราะว่าเดือดปวด มาซื้อรถ จุดนี้คือท่าเรือปากคลองครับท่านผู้ชม ท่าเรือปากคลองช่วงนี้เรือก็จะออกไปตักแมงกะพรุนนะครับ นี่เรือจะไม่มีเลยครับท่านผู้ชมออกไปตักแมงกะพรุนหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงที่ชายหาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่เหยื่อแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปที่ จุดนี้นะครับวางใส่11ลูกครับท่านผู้ชม มาคอยลุ้นคอยชมนะครับว่าวันนี้ใส่11ลูกนะครับว่าจะได้สักกี่ตัวแต่เมื่อวานไปวางไว้1ลูก หมานเลยครับยกตอนเช้านะครับเพิ่งยกเสร็จนะครับท่านผู้ชม
นี่ครับ นี่ FC เหลืออีก2ตัว
จุดนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไล่ไปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดนะครับท่านผู้ชม ชายหาด โอเคเลยวางจุดนี้ดีกว่า เอาริมชายหาดก็พอครับท่านผู้ชม ก็จุดนี้ที่ พวกเราเคยมาตักปูดำ ตลอดนะครับ แต่วันนี้ ลองมาลุ้นดูนะครับมาวางใจ เผื่อจะหมานนะครับท่านผู้ชม โอเคจุดนี้เลยนะครับ นี้ วางใส่ไปแล้ว4ลูกนะครับท่านผู้ชม4ลูก เหลืออีก7ลูกครับทั้งหมด11ลูกครับท่านผู้ชม ว่าวันนี้มาคอยลุ้นกัน ว่าจะได้สักกี่ตัว วันนี้มาวางใจที่ แบบหมายที่เคยมาตักปูครับท่านผู้ชม ไม่ได้ไปที่ ได้กล้ามโตๆตัวแถวจุดนี้จะเป็นส่วนมาก จะเป็นตัวเล็กนะครับแต่ ก็ไม่เป็นไรนะครับมาลอง ลุ้นดูเผื่อจะได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ถือศีลอดด้วยนะครับ ไม่ได้ ลุยแบบโคลนๆไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอันตราย บวชด้วยเดี๋ยวบวชแตกนะครับ โอเค จุดอีก วันนี้ไม่แน่ก็วางที่จุดนี้ให้หมดไปเลยนะครับ เหลืออีก6ลูกนะครับเดี๋ยวมา ลุ้นอีก3ลูกเอาที่ขอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปที่อีกจุดนู้น พรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมา เอาจุดนี้หมดไปเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค ไปต่อครับไป เวลาก็7 โมงเช้าครับท่านผู้ชม เกือบ8 โมงนะครับ เกือบ8 โมงเดี๋ยวน้ำจะขึ้นนะครับเดี๋ยวตอนเย็น ค่อยมายกนะครับท่านผู้ชม ตอนเย็นค่อยมายกว่าวันนี้ จะมาหรือไม่นะครับ เราไม่เคยมาวางจุดนี้นะครับแต่ ส่วนมากจะมา ช่วงที่ว่า มาตักปูครับท่านผู้ชมจุดนี้ กลัวลืมครับต้องหักกิ่งไม้ไว้โอเค ตอนนี้เหลือประมาณ3 ลูกครับท่านผู้ชม ก็ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวจะเดินให้ที่เกาะนี้ ให้หมดไปเลยนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะไป อีกจุดที่เคยล่าหอยแครงยักษ์นะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้เดี๋ยวตอนเย็น ตอนบ่ายๆนะครับตอนเย็นๆจะมายกใส่เพราะว่า วันนี้น้ำตรงกับน้ำ1 ค่ำนะครับ1 ค่ำ2 ค่ำนะครับเพราะว่าน้ำ จะขึ้นประมาณสัก10 โมง เช้านะครับท่านผู้ชมประมาณตอนนี้ก็ใกล้จะขึ้นแล้วครับ ใกล้จะขึ้นเลยครับเพราะว่าน้ำ ขึ้นเยอะนะครับช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะ น้ำตอนกลางวันไม่รู้จะเยอะไม่เยอะแต่ว่าก็โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เหลืออีก3 ลูกนะครับ อีก3 ลูก เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ลงจุดไหนนะครับ ไป เอา3ลูกเอาจุดนี้หมดไปเลยนะครับท่านผู้ชม อีก3ลูก เดี๋ยวเราไปวางจุดนู้นนะครับ นี่คือทางไปหาหอยครับท่านผู้ชม ทางไปหาหอยแครงยักษ์นะครับ วันนี้เอา แค่หมายนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่ถ้าเกิดมาอีกครับเดี๋ยวจะไป หมายหอยแครงยักษ์เลยนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราจะวางอยู่แถวๆนี้ก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวได้เดินทางกลับนะครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นมาชมนะครับตอนบ่าย 3 โมงว่า วันนี้จะได้บ้างไหมเอาไปทำกับข้าวนะครับเอาไปทำละสิทธิ์อดนะครับท่านผู้ชมโอเคตอนนี้เราจะได้เดินทางกลับนะครับ ไป